สวัสดีครับ วันนี้จับไพ่รีวิวน้ำหอมmadutarot เราจะมาจับไพ่ทายน้ำหอม Giorgio Armani Acqua di Gio นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Eau de Parfum นะครับ เป็นตัว EDP นะครับ ลักษณะกล่องขนาด 40 ml นะครับ ก็จะเป็นกล่องขาวๆแบบนี้นะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากครับ กระทัดรัดดีพกง่ายนะครับ ขวดยิ่งแล้วเลยนะ ขวดน้ำหอมนะครับ ก็จะเป็นขวดใสๆนะครับ ขอเนื่องจากพื้นเป็นสีเข้มนะ ขอมาวางแบบ ให้เห็นชัดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นเป็นชื่อแบรนด์ชื่อกลิ่นนะครับ แล้วก็ จุดสังเกตก็คือตัว EDP ตัวนี้จะ ติดอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝาจะเป็นฝาไม้ นะครับ ทีนี้เนี่ย น้ำหอมกลิ่นเนี่ยมันจะเคยทำออกมาก่อนแล้วนะครับ จะเป็นตัว EDT นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างฮิตพอสมควรเลยนะฮะ กล่องก็จะเป็นเงี้ยคล้ายๆกันเลยครับ กล่องคล้ายๆกันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็น EDT นะครับ EDT ตัวนี้เป็น EDP นะครับสำหรับกลิ่นตัวนี้นะครับ สไตล์กลิ่นของ กลิ่นเนี้ย Acqua di Giorgio เนี่ยตัว EDP นะครับ กลิ่นชัดเจนว่าเป็นกลิ่นโทน fresh สดชื่นนะครับ โดยจะมีลักษณะของความเป็น aquatic นะครับ เป็นกลิ่นโทน aquatic ขึ้นมาให้ได้กลิ่นชัดเลยตอนแรกๆนะครับ แล้วก็ มีความเป็น ส้มนะฮะ ส้มที่เราสัมผัสได้ในแวบแรกเป็น top note เนี่ยมันเป็นส้มแบบ เป็นส้มเขียวๆอะนะ มันไม่ใช่ส้มสุกแบบสุกมาก ไม่ใช่ส้มหวานนะครับ จะเป็นส้มแบบมีความหวานผสมความเขียวๆ green ๆนะครับ และด้วยความเป็น base note ของน้ำหอมตัวเนี้ยจะเป็นหญ้าแฝกหรือ vetiver นะครับ ผสมกับ patchouli เนาะพิมเสนนะครับ ก็จะให้กลิ่นที่เป็นโทน green โทน aromatic ผสมอยู่ แล้วก็มีความ fresh นะครับ มีความ fresh หนักไปทาง fresh แบบ green หรือเขียวๆมากกว่า fresh แบบ อะไรอะสดชื่นแบบมะนาวอะไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้จะหนักไปทางสดชื่นแบบเขียวๆ มีความเป็น aromatic นะครับ middle note เนี่ยจะเป็น มีความเป็นกลิ่นของ ลาเวนเดอร์นะครับ มีความเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์แล้วก็ sage นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้ไพ่แทนความหมายของ ผู้ที่ใส่น้ำหอมกลิ่นเนี่ย ไพ่ใบแรกนะครับ วันนี้วันใช้ไพ่ oracle นะ ไพ่ใบแรกเนี่ยผมนึกถึงผู้ชายที่ อาบน้ำใหม่ๆนะฮะ อาบน้ำเสร็จใหม่ๆ เป็นคนที่ดูสะอาดนะฮะ เป็นคนที่ดูสะอาด เป็นคนดูแลตัวเองไม่ถึงขั้นสำอางนะ ดูสะอาดสะอาดนะครับ ไพ่ใบที่2ครับ คนที่ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยจะดูเป็นคน มี จิตใจอบอ้อมอารีมีมิตรภาพนะครับฉะนั้นเนี่ย อารมณ์แบบถ้าเราได้กลิ่นของคนฉีดน้ำหอมกลิ่นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเหมือนผู้ชายที่เรากล้าเข้าไปถามทางกล้าเข้าไปขอความช่วยเหลือต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับโดยที่เราอาจจะยังไม่รู้จักอะไรกันมากดูแล้วฉีดแล้วนึกถึงคนที่ มีความเป็นมิตรภาพอ่ะถ้าทักก็ทักตอบถ้ายิ้มให้ก็ยิ้มตอบนะฮะดูสะอาดนะครับดู friendly นะครับแล้วก็ ไพ่ใบที่3ครับผมให้ไพ่ที่บ่งบอกถึงนอกจากจะเป็นคนที่ดู friendly แล้วเนี่ยก็เป็นคนทำงานได้นะเป็นคนสามารถที่จะคุยเรื่องการเรื่องงานหรือเรื่องพอเป็นทางการระดับหนึ่งได้นะครับแต่ไม่ถึงขั้นใส่สูทประชุมนะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็อารมณ์เหมือนกับใส่ชุดทำงานพนักงานออฟฟิศพูดคุยปรึกษาเรื่องงานทั่วๆไปนะครับโดยที่บรรยากาศของการปรึกษางานเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนในหน้าไพ่เลยครับคือดูแบบ ใส่ชุดแบบเป็นทางการนะแต่การพูดคุยหรือเนื้องานเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงขั้นเป็นทางการมากนะครับไม่ใช่เป็น นั่งโต๊ะประชุมใส่สูทอะไรขนาดนั้นนะเรียกได้ว่าเป็นกลิ่นที่ บ่งบอกถึงความ มีมิตรภาพนะครับพูดคุยง่ายทักง่ายพูดคุยคุยเล่นได้แคชชวลได้คุยการงานก็พอได้นะแต่ถ้าเลเวลถึงขั้นประชุมใส่สูทก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เอาละฮะสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยถ้าสรุปนะครับสรุปใจความสำคัญของกลิ่นนี้เนี่ย เป็นกลิ่นที่ เหมาะสำหรับการใช้เวลากลางวันใส่ไปทำงานได้หรือใส่ไปในวันพักผ่อนเดินห้างได้นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้งานง่าย กลิ่นโทนปลอดภัยอ่ะผมบอกได้เลยว่าเป็นกลิ่นโทนปลอดภัยนะครับคือฉีดไปแล้วเนี่ยคนจะไม่เบือนหน้าหนีเพราะความฉุนหรือบางคนที่มี อะไรอ่ะความชอบเป็นเอกลักษณ์มากๆเนี่ยกลิ่นนี้อาจจะไม่โดดเด่นนะฮะคือเป็นกลิ่นที่เรียกว่า ถ้าเป็นยาเหมือนยาสามัญประจำบ้านอ่ะผมบอกได้เลยว่า ควรจะมีกลิ่นนี้ติดไว้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย ระดับกลุ่มไหนก็ตามนะครับโดยเน้นที่กลุ่มตั้งแต่วัยมหาลัยขึ้นไปจนถึงวัยทำงานนะครับจะมีความเฟรชความสดชื่นดูเหมือน วัยเริ่มต้นทำงานหรือวัยทำงานตอนกลาง ก็พอไหวอยู่นะครับแต่ถ้า ต้องการความหรูหราดูภูมิฐานกลิ่นนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับแต่ได้ความเป็นสะอาดดู friendly นะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยฉีดกลิ่นนี้ไปใส่ชุดทำงานไป มีคนทักว่าอารมณ์เหมือนแบบ อันนี้พูดตามตรงว่าเขาดูเหมือนแบบเหมือนเป็นผมเป็นผู้ชายที่แบบสำอางอะไรเงี้ยนะครับดูเป็นสำอางแต่จริงๆแล้วมันจะดูแบบสะอาดอาบน้ำใหม่ๆมากกว่านะฮะ ทีนี้ ความติดทนนะความติดทนสำหรับกลิ่นเนี้ย อันนี้บอกตามตรงว่ากับผิวตัวเองเนี่ย ฉีดติดไม่ทนมากครับประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงพูดง่ายๆคือถ้าเราไปทำงานออฟฟิศนะ ถ้าฉีดสักประมาณ4สเปรย์ กลางวันได้เติมฮะสักประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆน่าจะได้เติมละถ้าต้องการให้กลิ่นยังอยู่นะครับแต่ผมบอกเลยว่าเป็นกลิ่นสะอาดนะคุณจะฉีดไปสัก 6-7 สเปรย์ก็ยังไหวอยู่อะถ้าไปทำงานทั่วๆไปนะฮะแต่ก็ต้องดูสภาพอากาศดูเลยนะถ้าไปทำงานห้องแอร์ก็ให้ประมาณ4แล้วกันนะฮะ 4-5 สเปรย์ก็พอไหวอยู่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว EDT นะ ซ้ายมือ EDP ขวามือ EDT นะครับ แตกต่างกันมากไหมผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยแตกต่างมากนักนะครับตัว EDT เนี่ยจะมีความ citrus มากกว่ามีความเลมอนนะฮะมีความเลมอนมากกว่ามีความเป็นดอกไม้มากกว่านะครับ ก็ผมมองว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อายุน้อยกว่าเป็นประมาณวัยเรียนหรือวัยกำลังแบบเริ่มต้นทำงานนิดๆนะครับแต่อันเนี้ยเป็นขั้นต่อก็คือจะเป็นช่วงวัยเรียนตอนปลายหรือวัยทำงานตอนต้นยาวไปถึงวัยทำงานตอนกลางก็อายุประมาณ 20 ต้นๆนะครับถึง 30 กลางๆอะไรประมาณนี้นะครับส่วนวัยเนี้ยก็อาจจะสักประมาณ16 17 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วสัก 14 15 ก็พอได้อยู่นะแต่สไตล์กลิ่นจะเป็นแบบ ยุคประมาณยุคก่อนปี 2000 นะฮะกลิ่นเนี่ยมันออกมาก่อนปี 2000 นะฮะก็จะเป็นวัย ถ้าวัยรุ่นยุคนั้นก็ตอนนี้น่าจะเริ่มเป็นวัยทำงานตอนกลางแล้วนะครับความติดทนพอๆกันเลยนะ2กลิ่นเนี่ย ไม่ได้บอกว่า EDP จะติดทนกว่า EDT มากๆนะผมลองใช้แล้วพอๆกันเลยครับก็คือ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ 5-6 ชั่วโมงฉะนั้นถ้าหวังเต็มวันอาจจะต้องไปฉีดเติมกลางวันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามความแตกต่างนะตัวเนี้ย fresh เลมอนกว่าสดชื่นกว่าดูเด็กกว่าดูเยาว์วัยกว่านะครับแต่ตัวนี้ตัว EDP เนี่ย จะดู โตขึ้นจะมีความ มันไม่มีกลิ่นของมะนาวอ่ะตัวนี้นะมีกลิ่นของส้มเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นส้มเขียวๆแล้วก็มีความเป็น aromatic นะครับความ aromatic มีความเป็นขรึมมากขึ้นเป็นทางการมากขึ้นกว่าตัวนี้นะครับ ก็อารมณ์ประมาณใส่ทำงานอ่ะคุยทำงานคุยปรึกษางานได้แต่ถ้าถึงเลเวลประชุมใส่สูทอะไรมันยังไม่เหมาะเท่าไหร่ตัวนี้นะครับใส่ไปเดินเที่ยวกลางวันได้ครับอันนี้นะค่อนข้างสารพัดประโยชน์เลยผมแนะนำเลยนะครับถ้าอยากจะมีกลิ่นสารพัดประโยชน์ ตัดช่วงงานเย็นออกนะตัวนี้ใช้ได้นะครับเย็นเดทเซ็กซี่ตัดออกไปก่อนนะเป็นการเป็นงานทั่วๆไปพอได้อยู่กลิ่นนี้นะครับ ก็ คงให้คำแนะนำอย่างนี้นะราคานะครับสำหรับ 40 มิลลิลิตรเนี่ยราคาประมาณ 3,000 ปลายๆถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3,800 บาทนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างหาซื้อได้ง่ายตามเคาน์เตอร์นะครับหรือว่าร้านน้ำหอมทั่วไปร้านเครื่องสำอางอย่างเช่น EVEANDBOY ก็มีนะฮะก็สนใจก็ลองไปดูนะครับแนะนำนะครับกลิ่นนี้น่าจะมีติดบ้านไว้ สำหรับวันนี้madutarot นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมครับ